คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวทันจะมาสรุปเกี่ยวกับภาษีของดอกเบี้ยเงินฝากนะคะแล้วก็จะมาแนะนำว่าฝากเงินที่ไหนที่ได้รับการยกเว้นภาษีนะคะ ฝากแล้วไม่เสียภาษีมีที่ไหนบ้างนะ ใครที่กำลังมองหาช่องทางในการเก็บออมเงินนะคะ เดี๋ยวห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Than Money Trick นะคลิปนี้นะคะทันได้รับคำถามมานะเกี่ยวกับเรื่องของภาษีหักณที่จ่ายนะคะของดอกเบี้ยที่เราได้รับในบัญชีออมทรัพย์ในบัญชีเงินฝากนะคะ เดี๋ยววันนี้ทันจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันนะแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ แล้วทันก็จะแนะนำนะช่องทางในการเก็บเงินนะคะ ว่ามีบัญชีไหนบ้างที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีนะคะ เพื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆในเรื่องการเก็บเงินออมเงินนะใครชื่นชอบคลิปสไตล์แบบนี้นะคะ ที่ทันทำมาฝากบ่อยๆ กดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กับทันนะทันจะได้มีกำลังใจนะคะในการทำคลิปผลิตคลิปไปเรื่อยๆนะแล้วก็กดติดตามเป็นเพื่อนทันไว้นะคะในช่อง Than Money Trick ช่องนี้นะเป็นเพื่อนกันไว้นะคะเราโตไปด้วยกันนะคะแก่ไปด้วยกันแล้วเราก็ร่ำรวยขึ้นไปด้วยกันในสไตล์ของเรานะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ากรณีไหนบ้างนะคะที่เราจะต้องเสียภาษีนะของดอกเบี้ยเงินฝากค่ะตรงนี้นะคะกฎหมายเขากำหนดไว้ว่าผู้ที่มีเงินได้เนี่ยหรือว่าคนที่ได้รับดอกเบี้ยเงินฝากจากทุกบัญชีนะคะทุกธนาคารรวมกันในชื่อของเรานะคะถ้าเกิน สองหมื่น บาทตลอดปีภาษีนั้นนะเราจะต้องเสียภาษีหักณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยนะคะหลายคนสับสนนะและถามทันเข้ามาเยอะนะคะว่ามีเงินฝาก สองหมื่น บาทแบบนี้ต้องเสียภาษีด้วยหรอทันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าถ้าเรามีเงินฝากในธนาคารรวมกัน สองหมื่น บาทอันนี้ไม่เสียภาษีนะคะเราจะเสียภาษีก็ต่อเมื่อเราได้ดอกเบี้ยนะคะได้รับดอกเบี้ยจากธนาคารทุกธนาคารรวมกันทุกบัญชีที่เป็นชื่อของเราเนี่ยในปีนั้นๆนะคะหรือว่าในปีภาษีเนี่ยเกิน สองหมื่น บาทนะนับเฉพาะดอกเบี้ยที่เราได้รับเท่านั้นนะคะไม่เกี่ยวกับเงินต้นนะคะถ้าเราได้รับดอกเบี้ยทั้งปีนะคะเกิน สองหมื่น บาทเราก็เสียภาษีหักณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บาทแรกนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราได้รับดอกเบี้ย สองหมื่นห้าพัน บาทอันนี้กรณีว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเงินฝากอยู่หลากหลายธนาคารรวมๆกันแล้วปีนึงเราได้เกิน สองหมื่น นะคะในที่นี้ก็คือได้ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะเราก็จะต้องเสียนะหักณที่จ่ายเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะหลายคนจะคิดว่าเสีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เกิน สองหมื่น ไม่ใช่นะคะอันนี้เขานับตั้งแต่บาทแรกนะคะใครเข้าใจตรงนี้นะคะพิมพ์เลขหนึ่งให้ทันหน่อยนะคะถ้าถามว่าเราเนี่ยจะต้องมีเงินฝากในบัญชีเท่าไหร่นะคะถึงจะเข้าเกณฑ์ไอ้ สองหมื่น บาทนี้นะเดี๋ยวทันจะทำตารางมาฝากเพื่อนๆกันนะคะต้องบอกก่อนว่ายอดเงินเนี่ยมันก็จะต้องดูด้วยว่าเราเนี่ยฝากได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ถูกไหมคะถ้าเราฝากในบัญชีที่อัตราดอกเบี้ยน้อยก็หมายความว่าเงินต้นเราก็จะเป็นอีกยอดหนึ่งนะคะถ้าสมมุติใครเอาไปฝากที่บัญชีที่ให้ดอกเบี้ยสูงหน่อยเงินต้นเราก็จะลดลงมานะทันทำตารางมาฝากกันนะคะว่า เราจะต้องมีเงินฝากเท่าไหร่รวมกัน อันนี้เราถึงจะไม่เสียภาษีตรงนี้นะคะ ในตารางนี้นะคะท่านก็ทำมาฝากการเขียนว่ามีเงินฝากในบัญชีไม่เกินเท่าไหร่นะคะถึงไม่เสียภาษีนะคะหมายเหตุก็คือการคำนวณแบบออมทรัพย์ท่านก็ประมาณการดอกเบี้ยประมาณนี้นะคะก็คือฝากเอาไว้ในหนึ่งปีนะอ่ะมาที่ช่องแรกนะคะช่องแรกอัตราดอกเบี้ยเนี่ยให้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเป็นบัญชีออมทรัพย์แบบทั่วไปนะคะเราก็จะต้องมีจำนวนเงินนะคะตรงนี้ก็อยู่ที่แปดล้านบาทหมายความว่าถ้าเรามีต่ำกว่าแปดล้านนะตรงนี้เราก็จะไม่ถึงเกณฑ์ที่เราจะต้องเสียภาษีหักณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าตอนนี้มันก็จะมีบางธนาคารที่เขาจะหักณที่จ่ายเอาไว้ก่อนเลยนะคะแต่ว่าตรงนี้เราสามารถเรียกว่าเป็นเครดิตภาษีนะสามารถเรียกคืนได้นะคะอ่ะ step ต่อมานะคะก็คือถ้าอัตราดอกเบี้ยเราอยู่ในบัญชีที่ให้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะจำนวนเงินของเราก็คือเราจะต้องมีน้อยกว่านะน้อยกว่าสี่ล้านตรงนี้ก็จะไม่เกินนะคะไม่เสียภาษีขยับขึ้นมาถ้าอัตราดอกเบี้ยเป็น หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจำนวนเงินฝากก็จะต้องไม่มากกว่าหนึ่งล้านหกแสนบาทนะคะต่อมาก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ก็บัญชีดิจิทัลต่างๆนะคะอย่างเช่น เคปบายกรุงศรีนะคะหรือว่าบัญชี เอส ซี บี นะคะบัญชีของธนาคารกรุงไทยต่างๆที่ท่านทำรีวิวไปแล้วก็อีกหลายๆเจ้า ซี ไอ เอ็ม บี ไทยอะไรแบบนี้ก็จะมีนะคะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะจำนวนเงินฝากก็จะอยู่ที่น้อยกว่าหนึ่งล้านสามแสนลงไปนะคะตรงนี้ก็จะไม่เข้าเกณฑ์นะคะและสุดท้ายก็คือถ้าเราเอานำไปฝากไว้ในบัญชีที่ให้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องมีเงินต้นเท่าไหร่นะคะถึงจะแบบไม่เกินไม่เสียภาษีนะคะก็คือมีไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะคะอันนี้ท่านคำนวณมาฝากแบบออมทรัพย์ประมาณการเอาไว้หนึ่งปีนะคะถ้าใครนะคะมีเงินฝากที่เกินไปกว่านั้นนะเรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากเอาไปเก็บในช่องทางอื่นที่ไม่เสียภาษีนะคะวันนี้ท่านก็นำมาฝากกันนะเป็นช่องทางการออมนะคะการออมนะผลตอบแทนก็จะไม่ได้สูงนะคะเป็นเหมือนการออมเงินแบบนี้ที่ไม่เสียภาษีมีที่ไหนบ้างนะคะก็จะสรุปมาให้มีทั้งหมดห้าบัญชีมีห้าที่นะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะแหล่งออมเงินที่ไม่เสียภาษีนะคะก็ที่แรกก็คือเป็นบัญชีออมทรัพย์แบบทั่วไปนะคะที่เราฝากกันอยู่นี่แหละนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีแบบมีสมุดคู่ฝากมีสมุดบุ๊กแบงค์นะคะหรือว่าเป็นบัญชีแบบดิจิทัลบัญชีแบบออนไลน์นะตรงเนี้ยเราอาจจะฝากเงินเอาไว้ในบัญชีเงินฝากจำพวกนี้นะคะโดยจำนวนที่เราไม่เสียภาษีก็สามารถเทียบดูได้กับตารางเมื่อกี้ที่ท่านบอกไปนะคะเพื่อนๆก็ดูก่อนว่าเราเนี่ยเก็บเงินเอาไว้และบัญชีที่เราเก็บเนี่ยให้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ลองคำนวณเงินต้นดูนะคะเช่นถ้าเมื่อกี้ท่านบอกว่ายังไง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถ้าเราไม่อยากเสียภาษีเนาะเราก็จะมีรวมกันไม่เกินประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทประมาณนี้นะคะส่วนที่เกินเราก็สามารถนำไปเก็บออมเอาไว้ที่อื่นได้ค่ะแหล่งออมเงินแหล่งที่สองนะคะที่ไม่เสียภาษีเนี่ยเรียกว่าบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนะเห็นไหมว่าชื่อของเขานะคะมีคำว่าปลอดภาษี ก็แน่นอนว่าดอกเบี้ยที่ได้จากเงินฝากประเภทนี้จะได้รับการยกเว้นภาษีนะคะ หรือว่าไม่เสียภาษีนั่นเองนะ แต่เงื่อนไขก็คือเขาจะอนุญาตให้มีได้แค่หนึ่งคนนะคะ คนละหนึ่งบัญชีเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็นับรวมทุกธนาคารทุกรูปแบบระยะเวลายกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าท่านมีบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี ยี่สิบสี่ เดือนกับธนาคาร A อยู่แล้วนะคะ ท่านก็ไม่สามารถที่จะไปเปิดกับธนาคาร B ไม่ว่าจะเป็น สามสิบหก เดือนอะไรแบบนี้ก็ไม่สามารถเปิดได้นะคะ บางคนไปเปิดแต่ว่าต้องต้องระวังนะ ถ้าสรรพากรตรวจเจออันนี้ถือว่าผิดเงื่อนไขนะคะ เพราะว่า หนึ่ง คนมีได้แค่ หนึ่ง บัญชีเท่านั้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีระยะเวลากำกับนะ ฝากเท่าๆกันทุกเดือนด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ที่เห็นเห็นคนชอบเปิดฝากประจำปลอดภาษีก็จะมีทั้ง ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ แล้วก็ สามสิบหก เดือนยอดเงินฝากเท่าๆกันทุกครั้งนะคะ แต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยเขาให้ฝากได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะ หมายความว่าถ้าสมมติท่านเปิดท่านเลือกที่จะฝาก ห้าพัน นะคะ ท่านก็จะต้องฝาก ห้าพัน ไปเรื่อยๆนะ จนครบกำหนดนะคะ เวลาครบกำหนดแล้วท่านก็สามารถถอนเงินออกมานะคะ เงินที่ถอนออกมาก็จะเป็นเงินต้นนะคะ แล้วก็ได้ดอกเบี้ยด้วยนะคะ เป็นเงินต้นบวกกับดอกเบี้ยนะ อัตราดอกเบี้ยที่เขาให้นะคะ ก็จะสูงกว่าฝากประจำทั่วไปนะ แล้วก็สูงกว่าบัญชีออมทรัพย์นะคะ ข้อดีนะคะของเงินฝากประจำปลอดภาษีเนี่ยถือว่าช่วยให้เราเนี่ยฝึกวินัยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเก็บเงินนะ กำลังเริ่มต้นเก็บเงินท่านก็แนะนำเป็นบัญชีนี้นะคะ มีการหักแบบอัตโนมัติให้เราฝากเท่าๆกันทุกเดือนนะคะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยผิดเงื่อนไขนะ ขาดฝากนะคะ บางที่เขาก็จะมีเงื่อนไขว่าห้ามขาดฝากเกินสองครั้งอะไรแบบนี้ ถ้าเราผิดเงื่อนไขแล้วถอนก่อนกำหนดนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะไม่ได้รับดอกเบี้ยตามที่ตกลง ดอกเบี้ยเราก็จะหล่นลงมาอยู่ในเกณฑ์เดียวกับออมทรัพย์ แล้วก็อาจจะต้องมีการเสียภาษีดอกเบี้ยนะคะ มีการเสียภาษีหักณที่จ่ายด้วย เพราะว่าถือว่าเราเนี่ยผิดเงื่อนไขนะคะ ใครอยากดูทันจัดอันดับบ้างไหมคะ ธรรมดาเนี่ยทันก็จะเคยจัดอันดับมาก่อนเนาะว่า ยี่สิบสี่ เดือนเอ่ย สามสิบหก เดือนเอ่ยนะ มีธนาคารที่ไหนบ้างที่ให้ดอกเบี้ยสูงๆนะ ใครอยากดูแบบอัปเดตนะคะ พิมพ์คำว่าอยากดูนะคะ ข้างล่างคอมเมนต์นี้นะ ถ้าเกิน สามสิบ คนนะ เดี๋ยวทันจะแซงให้เลยนะคะ แซงอีกคลิปหนึ่งขึ้นมา เพื่อที่ใครเผื่ออยากไปเปิดนะ จะได้ไปเปิดธนาคารที่เขาให้ดอกเบี้ยสูงๆนะคะแหล่งออมที่สามนะคะ ที่ไม่เสียภาษีก็คือการที่เรานำเงินไปซื้อสลากออมทรัพย์นะคะ การซื้อสลากออมทรัพย์เนี่ยถือว่าเป็นการฝากเงินนะกับธนาคารอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ทั้งดอกเบี้ย และเราก็จะได้ลุ้นรางวัลไปในตัวนะคะ แน่นอนว่าดอกเบี้ยแล้วก็เงินรางวัลของสลากออมทรัพย์เนี่ยได้รับการยกเว้นภาษีนะคะ สลากออมทรัพย์นี่ก็จะออกโดยธนาคารของรัฐนะคะ ปัจจุบันก็จะมี สาม ธนาคารนะที่เปิดจำหน่ายนะคะ ก็คือธนาคารออมสินก็ออกสลากออมสินนะคะ มีทั้งสลากแบบที่เป็นกระดาษสลากแล้วก็เป็นแบบดิจิทัลนะคะ รวมถึงธนาคารธกสนะคะ ก็จะมีสลากธกสนะ แล้วก็ธนาคารธอสนะคะ ก็มีสลากธอสนะคะ ตอนนี้ก็มีชุดเกล็ดดาวนะที่ขายอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ข้อดีนะคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อทุกเดือนนะคะ การซื้อสลากเนี่ยเราอาจจะซื้อเป็นก้อนครั้งเดียวทีเดียวเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ถือจนครบอายุนะ ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องแบบมีเงื่อนไขว่าจะต้องซื้อเท่ากันทุกเดือนเหมือนกับการฝากประจำแบบปลอดภาษีนะคะ จะซื้อยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ถือว่าเป็นการออมที่ ความเสี่ยงต่ำแล้วก็ได้ลุ้นรางวัลนะเราได้รับเงินต้นของเราคืนเมื่อครบระยะเวลานะคะแต่ว่าการที่เราถูกรางวัลเนี่ยเราก็ได้เงินทันทีอันนี้ไม่ต้องรอครบเวลานะคะแต่ข้อจำกัดก็มีนะก็คือสลากออมทรัพย์เนี่ยความเสี่ยงน้อยถูกไหมคะดอกเบี้ยก็จะน้อยนะบางรุ่นอาจจะไม่มีดอกเบี้ยก็มีนะคะรุ่นที่เป็นสลากระยะสั้นๆอาจจะไม่มีดอกเบี้ยมีแค่การลุ้นเงินรางวัลอย่างเดียวนะคะแล้วก็เมื่อครบกำหนดเราก็จะได้เงินต้นของเราคืนนะคะแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเงื่อนไขการขายสลากนะคะขายก่อนกำหนดเนี่ยก็จะต้องดูที่แต่ละชุดที่เราซื้อนะคะบางธนาคารก็บอกว่าต้องถืออย่างน้อยสามเดือนถึงจะขายได้นะคะเพราะว่าถ้าขายก่อนเนี่ยจะถูกหักนะแบบนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของสลากแต่ละรุ่นนะคะใครที่ชื่นชอบในเรื่องของสลากออมทรัพย์นะคะกดเข้ามาตรงนี้นะคะบน playlist นะข้างๆกับคำว่าวิดีโอนะคะจะมี playlist หนึ่งที่ทันทำออกมาเกี่ยวกับสลากออมทรัพย์ทั้งสามค่ายนี้เลยพอมีอะไรก็จะเอามาอัปเดตนะคะอ่ะก็ติดตามกันไว้นะสำหรับใครที่ชอบสลากนะคะแหล่งเงินออมที่ไม่เสียภาษีแหล่งที่สี่นะคะก็จำพวกบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคารรัฐนะคะธนาคารของภาครัฐบาลเนี่ยจะมีสิทธิพิเศษนะสำหรับลูกค้านะคะที่เขาเรียกว่าจะได้รับการยกเว้นภาษีนะดอกเบี้ยเงินฝากตามหลักเกณฑ์ของสรรพากรนะคะเดี๋ยวทันยกตัวอย่างสั้นๆนะที่ทันเข้าไปเช็คให้เพื่อนๆดูนะคะก็จะมีอันนี้นะคะเป็นของธนาคารออมสินเดี๋ยวทันจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะทุกธนาคารนะผลิตภัณฑ์เงินฝากนะคะเผื่อเรียกหรือว่าบัญชีออมทรัพย์เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะคะของธนาคารออมสินเนี่ยถ้าเราปุ๊บลองกดเข้ามาดูนะคะเขาก็จะมีเงื่อนไขบอกนะคะว่าระยะเวลารับฝากไม่มีกำหนดนะคะถอนกี่ครั้งก็ได้อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะแล้วตรงนี้นะภาษีณที่จ่ายนะคะก็คือบุคคลธรรมดาไม่หักภาษีนะคะถ้าเป็นนิติบุคคลเป็นบริษัทก็จะจ่ายตามที่กรมสรรพากรเขากำหนดนะอันนี้ก็จะมีหลากหลายบัญชีนะคะเขาจะเรียกว่าบัญชีเผื่อเรียกมีทั้งเงินฝากเผื่อเรียกแบบพื้นฐานนะคะพิเศษอะไรอย่างนี้เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูได้นะคะสองก็คือเป็นของธนาคารธอสนะคะธนาคารธอสหรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์นะท่านเข้ามาดูในเว็บของเขานะเขาก็บอกเอาไว้ว่าบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์สำหรับบุคคลธรรมดาจากธอสนะคะก็จะครอบคลุมบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทุกประเภทนะไม่ว่าจะเป็นออมทรัพย์ปกตินะคะออมทรัพย์พิเศษซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษนะตรงนี้ก็การันตีได้ว่าดอกเบี้ยที่เราจะได้ก็จะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่โดนหักนะคะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบัญชีของเขาเพื่อนๆก็สามารถเข้ามากดดูได้นะคะเดี๋ยวใส่ลิงก์เอาไว้ให้และอีกหนึ่งที่นะคะที่ทันนำมาฝากกันก็คือเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคารธกสนะคะหรือธนาคารเพื่อการเกษตรนะคะตรงนี้เขาก็เขียนบอกเหมือนกันว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยไม่เสียภาษีดอกเบี้ยนะคะตรงนี้ก็สามารถนำเงินมาเก็บมาฝากได้เลยนะไม่มีภาษีนะคะได้รับดอกเบี้ยแบบเต็มๆนะคะและสุดท้ายก็คือทั้งสามธนาคารหรือว่าธนาคารรัฐอื่นๆเนี่ยเวลาเพื่อนๆจะเปิดก็ลอง make sure ถามกับเขาอีกหนึ่งรอบเพราะว่าบัญชีเนี่ยจะมีเยอะไม่ว่าจะเป็นออมทรัพย์หรือว่ามีลูกเล่นแบบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมากมายเราก็ถามเขาให้ชัวร์ก่อนว่าอันนี้ได้รับการยกเว้นภาษีใช่ไหมนะคะ แหล่งเก็บเงินออมที่ห้านะคะที่ไม่เสียภาษีนะก็คือเงินฝากออมทรัพย์จากสหกรณ์นะคะอันนี้ก็คือเป็นออมทรัพย์จากสหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆนะเช่นสหกรณ์ออมทรัพย์ของบริษัทนะคะสหกรณ์ออมทรัพย์สำหรับข้าราชการของแต่ละหน่วยงานนะตรงนี้ถ้าเอาความสั้นๆนะคะการฝากเงินในสหกรณ์เนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบนะคะรูปแบบแรกก็คือการซื้อหุ้นสหกรณ์อันนี้เราจำเป็นจะต้องซื้อทุกเดือนเดือนละเท่าๆกันนะคะเงินจำนวนนี้เรายังถอนออกมาไม่ได้นอกจากเราลาออกจากการเป็นสมาชิกนะคะแต่ว่าข้อดีของการซื้อหุ้นคือเราจะได้รับเงินปันผลนะคะในทุกๆปีอันนี้คือแบบแรกนะคะอีกรูปแบบหนึ่งนะในการฝากเงินสหกรณ์นะคะก็คือคล้ายๆกับการฝากเงินธนาคารเลยนะคะเรียกว่าฝากเงินแบบออมทรัพย์มีลักษณะเหมือนกันกับการฝากเงินที่แบงค์นะคะสามารถฝากถอนได้เหมือนธนาคารแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยก็จะสูงกว่าการฝากออมทรัพย์ในธนาคารนะคะแล้วก็แน่นอนว่าทั้งเงินปันผลแล้วก็ดอกเบี้ยจากสหกรณ์เนี่ยไม่เสียภาษีนะคะอันนี้ไม่เสียภาษีนะแต่ว่าคนที่มีสิทธิ์จะไปฝากได้คือจะต้องเป็นสมาชิกของสหกรณ์นะคะอ่ะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าสหกรณ์เนี่ยก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะอ่าเพราะว่าสหกรณ์เนี่ยไม่ได้อยู่ภายใต้พรบสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะคะเหมือนเหมือนบางสหกรณ์ที่มีข่าวมาถูกไหมคะทุจริตอะไรแบบนี้นะทำให้เราเนี่ยจะต้องไปฟ้องร้องกันเองนะคะตรงนี้ต้องดูความมั่นคงความน่าเชื่อถือนะคะของหน่วยงานนั้นๆหรือว่าสหกรณ์นั้นๆที่เราเป็นสมาชิกอยู่ด้วยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะก็มีทั้งหมดห้าอย่างนะที่ทันนำมาฝากกันนะคะเป็นการออมแบบพื้นฐานแบบเบสิกนะคะความเสี่ยงไม่ได้สูงผลตอบแทนก็จะไม่ได้มากมายอะไรนะคะส่วนในเรื่องเกี่ยวกับภาษีนะการลงทุนก็จะมีนะคะแต่เดี๋ยวทันจะทำอีกคลิปหนึ่งแยกให้นะแต่พูดให้คร่าวๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกำไรนะจากส่วนต่างราคานะคะหรือว่ากำไรที่เราได้มาจากการซื้อขายหุ้นนะคะซื้อขายกองทุนซื้อขายทองคำอะไรแบบนี้อันนี้ก็ได้รับการยกเว้นนะเราไม่ต้องยื่นภาษีไม่เสียภาษีนะคะรวมถึงอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ พี วี ดี อันนี้ไม่เสียนะ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ นะคะไม่เสียแถมยังสามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะตรงนี้ท่านก็ทำมาฝากกันนะการออมแบบพื้นฐานให้เพื่อนๆนำไปวางแผนนะคะเผื่อใครที่มีเงินฝากเยอะๆและอยากจะลองกระจายความเสี่ยงนะคะกระจายไปหลายๆธนาคารเพื่อไม่ต้องโดนหักหน้าที่จ่ายเนี่ยเยอะจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะก็ลองดูกันนะใครชื่นชอบคลิปวันนี้บ้างนะคะพิมพ์คำว่าชอบให้ทันหน่อยนะคะใต้คลิปนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ติดตามช่องของทันเอาไว้นะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย